ทุกคนแอดมินเห็นลีลาการถ่ายแบบของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยแล้ว โอ้โห มืออาชีพเหมือนกันนะ การบิดเอวการวางแขนวางขา สีหน้าจริตจัก้าน ไม่ใช่ย่อยเลยนะ ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย แอดมินกำลังพูดถึงบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีครับ ตัวตบหัวเสาทีมชาติไทย เธอเนี่ยนอกจากฝีมือการเล่น volleyball จะดีแล้วด้วย ฝีมือการเต้นแล้วก็ถ่ายแบบก็ไม่เป็นสองรองใครนะทำอะไรก็ดีไปหมดคนคนนี้ อ่ะโอเค แอดมินจะพาทุกคนไปดู skill การโพสท่าถ่ายรูปของบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีแล้วคุณจะแบบเฮ้ยบุ๋มบิ๋ม สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย ไปดูกันเลยครับ
ดีมาก ดีมาก ดี ดี ดีมาก ดีมาก สวยมาก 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 สวย สวยมาก